เรียนอาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกับผมนายเจริญพงษ์ต้นกิ่ง นักศึกษาชั้นปีที่1คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวะเครื่องกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลก กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มากล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ในหัวข้อเรื่องเกษตรปลอดภัย มีความสำคัญอย่างไรต่อสังคม ครับเรารู้จักคำว่าเกษตรปลอดภัย เกษตรปลอดภัยก็คือเกษตรอินทรีย์นั่นเอง ไม่สามารถสื่อสารความหมายของวิธีการทำการเกษตรนี้ให้ทุกคน ทุกระดับชั้นได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ จึงอยากขอทำความเข้าใจว่าเกษตรอินทรีย์ตามความหมายที่ปรากฏอยู่ในพจนานุกรม หมายถึงร่างกายและจิตใจสติปัญญาสิ่งมีชีวิตดังนั้นเกษตร อินทรีย์ถ้าแปลความหมายตรงๆก็คือ การทำเกษตรจากสิ่งมีชีวิตด้วยจิตวิญญาณและสติปัญญา เป็นการทำแบบธรรมชาติ สำหรับความหมายทางเกษตรอินทรีย์ตามที่คณะ การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ได้รวมเอาไว้ดังนี้ สหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ ได้ให้ความหมายของเกษตรอินทรีย์ไว้ว่า ระบบเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตอาหารและยา เส้นใยด้วยความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมและ วิวัฒนาการเกษตร อินทรีย์จึงลดการใช้ปัจจัยจากภายนอกและหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีสังเคราะห์ เช่น ปุ๋ยยาสารกำจัดวัชพืชและเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ แต่ในขณะเดียวกัน ก็พยายามประยุกต์ใช้ธรรมชาติในการเพิ่มผลผลิต หลักการทางเกษตรอินทรีย์ เป็นหลักสากลที่สอดคล้องกับเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ สังคม ภูมิอากาศ และวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วย สำหรับงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช หมายถึงระบบการจัดการ ทางการผลิตด้านการเกษตรแบบองค์รวมที่เกื้อหนุนต่อระบบนิเวศ โดยเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติ หลีกเลี่ยงการใช้วัตถุดิบจากสังเคราะห์และ ไม่ใช้พืช สัตว์ หรือจุลินทรีย์ที่ได้มาจากเทคนิคการดัดแปลง พันธุกรรม งานวิจัยเกษตรอินทรีย์คือระบบหลักการเกษตรที่ใช้หลักการความสมดุลทาง นิเวศวิทยา ของธรรมชาติมาประยุกต์ใช้ เพื่อจัดการผลิตโดยผสมผสานกิจกรรมความหลากหลายทาง ชีวะ ของพืช ปศุสัตว์ ประมง ป่าไม้ ทั้งนี้เพื่อให้ใช้ผลผลิตที่เป็นอาหารยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มที่สะอาดและปลอดภัยสุขภาพ ของผู้บริโภค อนุรักษ์การปรับปรุงสภาพแวดล้อม การเกษตรไปพร้อมกับการพัฒนาสังคม และเกษตรที่ยั่งยืน ครับ เกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์คือ ระบบผลิตภัณฑ์ที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม รักษาสมดุลของธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ โดยมีระบบการนิเวศวิทยาที่คล้ายคลึงกับธรรมชาติ และหลีกเลี่ยงการใช้สารสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี สารกำจัดศัตรูพืช และฮอร์โมนต่างๆ ตลอดจนไม่ใช้พืชสัตว์ที่เกิดจากการตัดต่อทางพันธุกรรมครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ